สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 28 สิงหาคม 2568 นะครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้านะครับตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมถ่ายคลิปยาวได้3คลิปครับ เอาบาดนี้ก็ถ่ายคลิปสั้นให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ อันนี้เป็นชาโลเล่แม่ลูกนะครับชาโลเล่แม่ลูก นะครับ10,000 กว่าบาทครับชาโลเล่แม่ลูก นี่ครับ ตลาดสิวายเลยครับกำลังดีขึ้นรถแล้ว นะครับตลาดเริ่มวาย เอาตลาดเริ่มวายเดี๋ยวผมมาทางพี่ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับเด้อ อ๋อว่างได้หยังมามื้อนี้ หมดแล้ว
ขายแล้วขายแก้วแล้ว
ฝนตก <laughs> ป้าดมาไปเลยครับแถวว่า
คักเลยฝนดีเลย
ห้อยสำเนียงกับห้อย ลืมซื้อ ขายไปเลยติ เอานี่นะครับเด้อ นี่ เอาตลาดบ้านกุดหว้ากำลังขึ้นรถครับโอ้ นี่นะครับขึ้นรถพ่อค้าขึ้นรถสีเมื่อแล้วครับ เจ้าโอ้จากการเรียกขี้ตมหลายๆครับพุ่นนะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับงัวก็อยู่ได้ เอานี่เป็นแบงกัด แบงกัดแบงกัดได้ลูกตัวหนึงครับตัวนี้ เอา
เฮ้ย หมดแล้วเมื่อโลด
นี่ แบงกัดเด้อตัวนี้เด้อเอาหลายๆครับพุ่นนะ ตลาดบ้านกุดหว้าไหว้ผู้ดีครับตลาดลึกเต็มศาลาอยู่คนก็ได้งัวควายก็หลายครับ เอา อันนี้กำลังขึ้นรถครับ นะครับขึ้นรถคุณนะครับขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ นะครับอันนี้ก็ควาย เหลือซ้ำนี่แหละครับควายเด้อ เอาคุณนะครับ นี่ครับฝนนะครับฝนเบิงบวก นี่ครับ แบบนี้ควายมากเนาะนี่เนาะ แม่นบ่ ควายมากขนาดเลยแบบนี้ นี่งัวบ่เคยมาครับ แต่ว่าควายนี่เลยบวก เราต้องมองบวกไว้ <laughs> อย่ามองลบครับ ราคางัวจะเป็นยังไงเราก็มองบวกไว้ <laughs> มองบวกไว้ด้วยครับเอา ตลาดบ้านกุดหว้ารถติดก็มีเขาทางกระบุนเสียงรถติด เอาจบไว้ซ้ำนี่ครับ เอา นี่นะครับ ได้แล้วครับ ตลาดไหว้แล้วก็ล่างขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พูดนะ รถมีติกบ่นี่เต็มรถอยู่นี่อาญาอยู่นี่
ไอ้สอบไว้สอบไว้
เอา <laughs> กำลังขึ้นรถครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ